คลิปนี้มาทานปิ้งย่างสไตล์เกาหลีที่ร้านปิงโตย่าหลังเซ็นทรัลชลบุรีนะคะ ร้านนี้จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ พวกเรากินเป็นหมูเนาะก็จะอยู่ที่ 349 บาท แต่ถ้าเป็นเซตเนื้อแล้วก็มีแซลมอนด้วยเนี่ยจะอยู่ที่ 500 กว่าบาท ไม่แน่ใจว่า 549 บาทหรือเปล่านะคะ เครื่องเคียงเกาหลีก็จะมาแบบแน่น ๆ เลยนะคะ ทั้งไอ้ผักเขียวๆ เห็ดกิมจิ แล้วก็จะมีปลาตัวเล็กๆ คล้ายๆปลากระตักบ้านเรานะคะ เครื่องดื่มก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะ เครื่องดื่มก็จะรวมอยู่ใน 349 เนาะ ก็จะเป็นพวกชามะนาว โค้ก ชาเขียว แล้วก็น้ำอัดลมต่างๆนะคะ เมื่อกี้กินฟักทองเนาะอ้อแล้วก็ซุปกิมจิที่นี่พี่เบิ้มถูกใจมากเลยนะคะไอ้พวกเซตอะไรที่มาแบบในถ้วยๆ พวกไก่อบซอส ไก่อบชีสอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคมากเลยนะคะ กุ้งดองอันเนี้ยสั่งมาจากร้านข้างๆนะคะ อันเนี้ยไปสั่งร้านข้างๆโอ้ย กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีจานนี้นะคะ ประมาณ 7 ตัวเนาะตัวใหญ่อยู่เด้งอยู่นะคะ ก็จะอยู่ที่ 299 บาท ราคาแอบแรงอยู่นะคะ แต่ว่าเพื่อนดิฉันสั่งซ้ำค่ะ เนื่องจากเมื่อวานมากินไปแล้วรอบนึงไปกินร้านข้างๆมานะคะ แล้วก็ถูกใจอีกุ้งดองซีอิ๊วเนี่ยแหละ นางก็เลยมาซ้ำนะคะ ดูหน้าตาคือฟินมาก ที่กินอยู่นี้เป็นซี่โครงนะคะ ต้องย่างแบบสุกนิดเดียวอะ่ะไม่ต้องสุกมากนะคะ ถ้าสุกมากจะเหนียวแบบเมื่อสักครู่ย่างสุกนิดเดียวคือกำลังนุ่มกำลังฟินกำลังพอดีเลยนะคะ เพื่อนๆที่มาด้วยกันนะคะ เริ่มอิ่มกันแล้วนะคะ ก็จะนิ่งๆหน่อย คุณเต๋าวันนี้โดนใจอะไรบ้างคะ
อร่อยทุกอย่างนะครับ
Okay.
เขาให้เช็คอินแลกไอศครีมลาวาใบไม้เขียวด้วยนะคะ พูดชื่อตรงๆไม่ได้ค่ะ โดนแบนนะจ๊ะ ดิฉันกินใบไม้เขียวทั้งใบเลยค่ะ คือขมค่ะ สภาพไม่ได้ฮานะคะ อิ่มแล้วง่วงนอนมาก ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย